ล่าสุด จากการสัมภาษณ์นานถึง 11 นาทีของซีน่าเว่ยป๋อ เซียวจ้านได้กล่าวว่า ในปีนี้เขายังคงโฟกัสอยู่ที่การถ่ายทำ โดยมุ่งเน้นไปที่การถ่ายทำภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ เกี่ยวกับการเข้าสังคมในงานสัปดาห์แฟชั่นของมิลาน จริงๆ แล้วเขาเป็นคนเก็บตัว และเน้นย้ำว่าเขาเป็นคนเก็บตัวจริงๆ เขามักจะไม่ค่อยจะเป็นคนที่จะเริ่มเปิดการสนทนากับคนอื่นก่อน และยังกล่าวอีกว่าเซิงหยางมีคาแรคเตอร์ใกล้เคียงกับตัวเขาเองมากๆอีกด้วย เซิงหยางทำงานด้านการออกแบบ และมาจากครอบครัวที่อบอุ่น เขารู้สึกว่านิสัยตัวเองเปลี่ยนไปมาก และก็ดูอบอุ่นขึ้น ในระหว่างที่กำลังให้การสัมภาษณ์ น้องก็แกะเทปกาวไปด้วย น่ารักมากๆค่ะ เมื่อพิธีกรถามว่าเซียวจ้านกินอาหารเสฉวนในอิตาลีที่ปรากฏใน Hot Search คืออะไร ก็คือเหตุการณ์นี้จริงๆแล้ว เป็นเรื่องพิเศษและบังเอิญมากๆ ในตอนนั้น พวกผมได้เดินทางไปถึงเมืองฟลอเรนซ์ และผมเองก็กินอาหารต่างประเทศทุกวัน ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายท้องเล็กน้อย และในวันนั้นก็มีฝนตกหนัก แล้วก็มีลมแรงมากในฟลอเรนซ์ และผมก็สวมเสื้อผ้าบางมากๆอีกด้วย ผมก็เลยรู้สึกเหมือนจะทนไม่ไหว โชคดีที่กองถ่ายบอกว่าในฟลอเรนซ์มีอาหารเสฉวนที่ขึ้นชื่อมากๆอีกด้วย ผมรีบบอกทันทีว่า จริงหรอ อร่อยจริงหรอ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอร่อยมาก จากนั้นพวกเขาก็สั่งอาหารเสฉวนมาให้ทาน และผมก็ได้ทานอาหารเสฉวนเป็นครั้งแรกในต่างประเทศในวันนั้น คุณมีความรู้สึกใหม่ๆอะไรบ้าง ที่ได้มาเว่ยป๋อไนท์อีกครั้ง ในฐานะเพื่อนเก่าของเว่ยป๋อไนท์มีผู้คนมากมาย และมีชีวิตชีวามาก มีความคึกคักที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วครับ จนถึงตอนนี้อะไรที่ทำให้คุณประทับใจอย่างลึกซึ้ง เช่น รายละเอียด แขกรับเชิญ ในงานเว่ยป๋อไนท์ในคืนนี้ คำพูดเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้บนภูเขาครับ ผมสะเทือนใจมาก รู้สึกตื้นตันใจมาก เพราะมันเกี่ยวข้องกับบ้านเกิดของผมในฉงชิ่ง ผมมีความประทับใจอย่างลึกซึ้งมากครับ หลังจากมีผลงานมากมายให้ทุกคนได้เห็น คุณรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ในฐานะนักแสดง คำพูดของผมไม่สำคัญอีกแล้วครับ และก็คิดว่าทุกคนสามารถค้นพบการเติบโตนี้ได้ด้วยตัวเองจากผลงานของผมที่ผ่านมา และผมยังคิดอีกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของผมอีกด้วย Hot Search ในหัวข้อเสี่ยวจ้าน เสี่ยวชุนเฉิง เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ดังมากๆในตอนนั้น ใช่ครับ บทบาทนี้แตกต่างกันมากจริงๆ เขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแตกต่างจากผม เขาเป็นเด็กปักกิ่งที่เติบโตในปักกิ่ง เป็นลูกของคนใหญ่คนโต เขาเป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่นมาก แต่เขาก็ได้ใช้วิธีบางอย่าง เพื่อแสดงให้ผู้คนได้เห็นถึงความอบอุ่นของเขา บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการปกป้องเพื่อนของเขา เขาต้องการซื่อสัตย์ต่อเพื่อนของเขา ใช้วิธีการเหล่านี้เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจ ในฐานะนักแสดงจะสนุกไหมถ้าได้เล่นในบทบาทแบบนี้ ครับ มันเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่มาก เขายืนหยัดเพื่อเพื่อนของเขา หลังจากยืนหยัดเพื่อเพื่อนของเขาแล้ว ผมก็คิดว่าเป็นพี่ใหญ่ก็ไม่เลว ต่อจากนั้นเสี่ยวจ้านก็หัวเราะออกมา ถ้ามีเวลาที่คุณไม่ได้ทำงาน เช่น มีเวลาพักผ่อนเยอะๆ คุณมักจะเลือกทำอะไร ผมจะเลือกเล่นฟิตเนส ตอนนี้ผมออกกำลังกายทุกวัน Unshakable Fitness อีกอย่างพอมีเวลา ออสการ์เพิ่งจบไปใช่ไหม ผมจะดูหนังทั้งหมดในนั้นทีละเรื่อง มีคำแนะนำอะไรบ้าง เช่น คุณอยากดูอะไรมากที่สุด ผมเคยดูมาบ้างแล้วจริงๆครับ เช่น ผมได้ดูหนังที่แสดงโดยมิเชลโย แล้วก็อยากดูเรื่องที่ได้รับรางวัล Best Actor เมื่อผมมีเวลาว่างครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว คุณมักจะเลือกทำอะไร เพื่อให้ตัวคุณเองรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อรู้สึกว่าคุณกำลังแย่ เช่น รู้สึกไม่สบาย เมื่อผมรู้สึกไม่สบาย ผมยังต้องทำอะไรได้อีกครับ ก็แค่นอนลง พักผ่อน ที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่า ถ้าร่างกายของคุณเหนื่อยล้ามากอยู่แล้ว ก็อย่าฝืน พักผ่อนเถอะ เพิ่มพลังให้กับร่างกายของคุณด้วยการหายใจเข้า คุณโพสต์การเล่นกีฬามากมายบนเวยป๋อ แล้วอันไหนที่คุณชอบมากที่สุด ถ้าจะให้พูดถึงกีฬาที่ผมชื่นชอบมากที่สุด ก็น่าจะเป็นเทนนิสที่ผมได้ลองเล่น เมื่อเร็วๆนี้ มันน่าสนใจมากครับ และชีวิตประจำวันของจ้านคืออะไร ตอนนี้มันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วครับ แน่นอนว่าเพื่อตัวผมเอง เพื่อให้ตัวเองมีหุ่นที่ดีขึ้นในการแสดง มีร่างกายที่มีสุขภาพดี และแข็งแรงขึ้นครับ สุดท้ายนี้เราอยากจะถามคุณว่า ยากไหมที่จะจัดสมดุลระหว่างการออกกำลังกาย และการกินอาหาร จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องยากครับ จริงๆ ก็ไม่ยากหรอก การออกกำลังกายก็สามารถทานอาหารได้ครับ อย่างตอนที่ผมถ่ายซีรีส์โบราณ ผมจะเข้มงวดขึ้นเล็กน้อย ไม่กินคาร์โบไฮเดรตและอาหารแคลอรี่สูง ตอนนี้โค้ชของผมกระตุ้นให้ผมกินมากขึ้น เขาบอกว่าถ้าผมไม่กินอาหารมากกว่านี้ จะไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ เพื่อปรับปรุงการเผาผลาญอาหารใช่ไหมครับ จริงๆ แล้ว ถ้าคุณออกกำลังกายตามหลักวิทยาศาสตร์ และมีประสิทธิภาพ มันจะไม่ทำให้อ้วน หรืออะไรทำนองนั้น ผมรู้ว่าทุกคนกำลังกังวลเกี่ยวกับปัญหานี้ ในความเป็นจริง หากคุณออกกำลังกายตามหลักของวิทยาศาสตร์ และการบริโภคของคุณในสัดส่วนที่ดีต่อสุขภาพ คุณจะไม่มีสถานการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น คุณสามารถให้เคล็ดลับในการลดน้ำหนักกับแฟนๆ ได้ใช่ไหม ใช่ครับ ผมคิดว่าเวลาทุกคนกำลังลดน้ำหนัก ไม่ควรจะทำแค่ไม่กิน หรือการลดน้ำหนักด้วยวิธีการอดอาหาร ผมคิดว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆ อีกด้วย และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ